อันนี้เป็นปลาเต๋าเต้ยใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เต่าเต้ยทั้งตัวแต่ว่าเราแล่ออกมาเป็นเป็นชิ้นละขึ้นเนื้อให้เรียบร้อยก็จะมีแต่เนื้อล้วนเลย
ครับ อ๋อ โอ้โหอย่างนี้มันตัวตัวมันใหญ่มากเลยนะเชฟซื้อที่ไหนครับ
ครับ อันนี้ก็จะส่วนมากก็จะเป็นมาจากที่สุราษฎร์แล้วก็ที่ภูเก็ตครับ
ปกติที่ร้าน สุราษฎร์ภูเก็ต
ครับใช่ครับ
ทำไมเราซื้อแถวๆนี้ไม่ได้เหรอครับ
ปลามันจะไม่เหมือนกัน
หรอ
กลิ่นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ผมชอบรสชาติของปลาที่นู่นมากกว่า
อ๋อทะเลกลางทะเลใต้นี่ปลาจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่
อ๋อคือกลิ่นมันจะไม่เหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็เนื้อรสสัมผัสเนื้อด้วยครับ
อืม อือฮึอือฮึ
เนี่ยครับอย่างเงี้ยเนื้อจะใส
อ
แหกกิ๊กเลืยครับ
มอันนี้เชฟเขาใช้แบบปลาแล่เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะ อันนี้เราผัดอย่างนี้เลยครับ ชิ้นอย่างนี้เลยครับ
ผัดอย่างนี้เลยครับชิ้นอย่างนี้เลยครับ
เอาเลยครับเชฟ
โอเคครับ นี่เราก็ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่เครื่องพริกขี้หนูที่เราตำไว้อะครับ เราจะตำวันต่อวันพวกนี้
อันนี้มันคือพริกแกงใช่ไหมครับ
เป็นพริกขี้หนูสดเลยครับ
อันนี้เราต้องผัดนานแค่ไหนอะครับ ตอนพริกเนี้ย
มีเจียวให้หอมเลยครับแล้วก็จะเกรียมนิดนึงแต่ไม่ได้ไม่ได้ไหม้อะครับให้มัน
อ๋อใช่
โดนน้ำมันทั่ว
กลิ่นกลิ่นเริ่มมาละ
อ่าใช่ครับ พอเริ่มได้แล้วเราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยครับเยอะ
อย่างไอปลาเต๋าเต้ยที่เชฟซื้อมาเนี่ยมันหนักตัวเท่าไหร่อะครับ ตัวนึงมันหนักเท่าไหร่อะครับ
ๆตัวนี้จะหนึ่งกิโลหกครับ อันนี้เราก็ใส่ปลาลงไปเลยครับ
โอ้เวลาเราสั่งซื้อนี่มันได้อย่างนี้ทุกวันเลยป่ะเชฟ
ได้ทุกวันครับเพราะว่าเราซื้อกับเขามานาน นี่ก็ใส่น้ำปลา
ใส่น้ำปลาปรุงรส
ครับชูรสนิดนึง
อือฮึ
แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยครับ
อ๋อใช้น้ำตาลมะพร้าว
ครับ
โอ้แล้วน้ำน้ำมันเจิดอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพอผัดไปมันจะหายไปไหม
ก็ หายครับมันจะงวดเข้าไปครับน้ำมันจะงวดอันนี้เราใส่น้ำ
อ๋อ
แล้วเราก็เหมือนเคี่ยว ให้เครื่องพริกอะครับมันเข้าไปในเนื้อปลา
แสดงว่าตอนนี้เราต้องใช้เวลาลอมสักนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้จะเห็นว่าเนื้อปลายังพริกยังไม่เคลือบใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ก็เรียกว่าต้องรอให้น้ำมันเกือบงวดเลยใช่ไหมเชฟ
ให้งวดเลยครับ ให้งวดแล้วก็จะเหนียวเหนียวนิดหนึ่ง
ไอ้ที่เราเห็นอยู่นี่มันคือครึ่งตัวใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับครึ่งตัว
โอ้โหครึ่งตัวนี้ก็เยอะแล้วนะ
ครับ
ก็คือหมายความว่าถ้ามาที่ร้านเนี่ยเราสั่งเป็นตัวแล้วเราสามารถสั่งแยกทำทีละครึ่งได้
ใช่ครับถ้าน้ำหนักหนึ่งกิโลห้าเราจะทำได้สองอย่าง
มันสามารถเอาไปทำเมนูอะไรได้มั่งเชฟปลาเต๋าเต้ยที่ร้าน
ก็มี เป็นทอด ทอดซีอิ๊วอะครับแล้วก็
ครับ
มีนึ่งบ๊วย
ครับ
นึ่งซีอิ๊วแล้วก็ผัดพริกสวนแต่ที่ลูกค้าชอบที่สุดก็คือหม้อไฟ
หม้อไฟ
ครับใช่
หม้อไฟคือลวกกินสดๆเหรอ
ใช่ครับเป็นสไลด์แล้วก็จุ่มในหม้อจิ้มกับน้ำจิ้มของสูตรพิเศษของที่ร้านครับ
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอครับหรือว่าไง
ไม่ครับเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเมื่อกี้เราได้ถามยังว่าเชฟชื่ออะไร
ยัง
เชฟเชฟชื่ออะไร
ผมเต้ยครับ
อ๋อเชฟเต้ยเชฟเต้ยร้าน
ครับ ร้านเพนเต่าเต้ยหม้อไฟครับ
ร้านเพนเต่าเต้ยหม้อไฟ
เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์
ตอนนี้ที่เห็นน้ำมันก็เริ่มงวดลงไปแล้วนะใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับแล้วอันนี้เราก็ใส่กะเพราก็เป็นกะเพราแดงที่ร้านจะใช้เป็นกะเพราแดง เนี่ยครับใส่กะเพรา เยอะๆ
โอ้โหนี่มาเป็นไร่เลยนะเชฟ
แล้วก็ ให้กะเพราสลบนิดนึง นี่ก็จะฉุนมากครับช่วงนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ที่เห็นเนี่ยมันเป็นปลาเต่าเต้ยนะครับ
ครับ
จานนี้เท่าไหร่เชฟ
อันนี้จะพันห้าร้อยยี่สิบครับเป็น
พันห้าร้อยยี่สิบ
ครึ่งตัว แปดแปดขีดขีดละร้อยเก้าสิบบาท
อืม อ๋อคือราคานี้เราจะคิดตามน้ำหนักปลา
ใช่ครับ
เพราะบางทีบางวันปลามันมาไม่ถึงโลครึ่งนึงใช่ป่ะ
ใช่ครับน้ำหนักจะไม่เท่ากันแต่ละวัน
อ๋อ ถ้าจะมาที่เนี้ยต้องมายังไงให้เชฟอธิบาย
ขับรถทางเส้นศรีนครินทร์นะครับ
ครับ
ออกมาทางนอกเมืองมาทางสมุทรปราการนะครับข้ามแยกเทพารักษ์มา แล้วก็ชิดซ้ายไปเลยร้านจะอยู่ในซอย ก่อนถึงโฮมโปรศรีนครินทร์นะครับ
นั่นแหละครับได้พิกัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> ขอบคุณมากนะเชฟ
ขอบคุณครับ